นี่นะครับ มาดูที่จับไข่นะครับ วันนี้อาจจะมานะครับผม
วิ่งเข้าเอง
4583นะครับผม โอ้โห
ห้า จ้ะ
ไม่ยายน้อยจับที่ไหนทำไมมาแต่53
583นะครับ
385 3มันต้องอยู่ตรงนู้นน่ะเอาหัวผิดแล้วน่ะ
นั่นแหละ
ยายน้อยมามุมไหนทำไมมีแต่53 53วะ ฮะ
อ้าวไปจับเยหมายจับเยตาจับไป
สาธุตรงๆแม่นๆนะแม่นะ
ไม่จับแล้วเอาแต่คนเดียวนั่นก็ถูกแล้ว
เอาจับสิครับ
ก็
ไม่เป็นไร
ลูกค้าสับสน
เอาเบอร์เดียวเอาเบอร์เดียว
ทำคลิปอ่ะเอาเบอร์เดียวก็เบอร์เดียว
เอาเบอร์เดียวพอ
อ่ะ
โอ้ยโอ้ย นำของมาถวายนะครับผม นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆวัดนะครับ
ร่มเย็นเนาะ
กี่โมงแล้วล่ะ
4 โมงกว่าแล้ว
ไม่ได้ใส่นาฬิกา
ไม่ 4 โมงกว่าเที่ยงกว่าแล้ว
เออทำไมไวนะเออช้างั้นเล่า
ออกจากบ้านก็4 โมงแล้ว
เที่ยง14
พระจำวัด
เออ
จำวัดพระจำศีลเอ้ยพระจำวัด
นี่นะครับ
เราก็ได้ธูปได้เทียนมาถวาย ฝนตกมาสาดตรงนั้น
ไม่เราไปทำ
เดี๋ยวมีคนมาเก็บน้ำ
ที่จริงน่าจะตั้งตู้ไว้นะเพราะว่าตั้งตู้มาแล้ว
มีดไปไหนล่ะ
ได้ จะได้ทำบุญนะตรง
อ่ะมีดไปไหน
ปู่แม่ย่านู่นอีก
อ๋อมีดเขาพก
อ๋อตั้งไม่ได้
ก็เราจะเอาไปเอา
หรอ
วางอะไร
ใช่ ไม่ตั้งไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มีคน
มากราบสักการะนะครับผม ขอโชคขอลาภแม่นะครับ แม่ตะเคียนทองนะครับผม บรรยากาศเย็นร่มรื่นมากนะครับผม สงบมาก
ถ้าเป็นคนนะเขาเรียกนางงามแบบนางงามระดับโลกนะ
เนี่ยลากกันปีเด็ก
ไม่ใช่400 ปี4,000 ปี
โอ้ยแต่ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะ
ไม่ใช่
แต่เรายังไม่เกิดนู้น
เรายังไปเป็นอะไรอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เป็นไอ้คือไอ้เดือน